สวัสดีจ้าทุกคน เธอได้ยินเสียงอะไรไหม
And supper knives are good for picking your teeth too.
จริงๆแล้วนะ ดิฉันต้องทำกับข้าว แต่ว่า คือว่า
Adventure seeker.
ก็เลยไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะมาเล่นเกม ซึ่งตอนนี้ก็คือสามีก็คือทำหน้าที่แทนแล้วนะจ๊ะ เอาละจ้ากลับมาพบเกม The Witcher ภาคสามจ้า วันนี้นะจ๊ะ เราอยู่กันที่เวลยี่สิบเอ็ดแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งก็เวลยี่สิบสองแล้วจะตกหน้าผาแล้วตาแม่ หลักๆแล้วเราเนี่ยจะไปทำการถอนคำสาปให้กับเพื่อนของเราที่ชื่อว่าจาว คือเขาอะมีน้องชายชื่ออากิ แล้วน้องชายของเขาน่ะก็นู่นเสียชีวิตอยู่ที่ตรงนู้นนู่นเลยอยู่ตรงนู้น แล้วเราอ่ะจะต้องไปเอาดาบของเขาไปคืนเขากันจ้า แต่วันนี้จะตายจะตายเพราะไอ้พวกนี้ละจ้าคำถามคือ ทางลงอยู่ตรงไหนอะอ่ะลงทางนี้แล้วกันสไลด์ลงไปเลยไปเลยจ้ะพี่จ๋าไปแม่บื้อไปลูกไปอุ้ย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 โอ้โหรวดเร็วรวดเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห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 นะคะผม skill นี่คือที่สุดแล้วนะจ๊ะแม่ไหนอยู่กันตรงไหนฮะออกมา ฉันรู้ฉันเห็นเธอเอ้ยตรงนี้มี hidden treasure นะจ๊ะนั่นไงเนียนไหมเนียนแต่ว่าเราจะไม่ลงไปเพราะถ้าลงไปนะจ๊ะดิฉันไว้ไว้ไว้มันมาจากตรงไหนเนี่ยอ่าโอ้โหตกใจหมดเลยแม่ก็คือใช้ปางห้ามญาตินะจ๊ะบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลูกหลานอย่าไปพักก่อนนะจ๊ะปุ๊บปางห้ามญาติจ้าก็คือเราต้องเดินไปตรงจุดวงกลมตรงนู้นนะจ๊ะแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีพวก drowner ก็คือพวกปีศาจที่มันอยู่ในน้ำเยอะมาก หลักๆแล้วเราต้องฆ่าพวกมันก่อนแต่เนี้ยพวกมันอะรู้ว่าถ้าเราอะอยู่บนเหนือน้ำอะเราอะจะมีเปอร์เซ็นต์รอดมากกว่า พวกมันก็เลยจะเห็นไหมวิ่งเลยฮ่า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 ตกใจอะตกใจอะตกใจใจเย็นนะทุกคนนะทั่วถึงทั่วถึงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแม่จ๋าทั่วถึงแน่นอนจ้า ที่สุดเลย แล้วก็ เราอะเป็นคนเรื่องมากมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นอะเราก็จะไม่รูท เราจะชอบรูทแต่แค่พวกแบบอุปกรณ์ที่เอาไปทำ โอ้ย อุปกรณ์ที่เอาไปทำแบบ วัสดุในการสร้างดาบสร้างนู่นสร้างเนี่ยเราอะจะเอา แต่ถ้าเป็นแบบพวก อะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่จำเป็นหรือว่าหาง่ายๆอะเราก็จะไม่ทำเด้อ ฉันเห็นเธอนะ คุณสมรศรี ว่ายเป็นปลาทูน่าเลยอะ โอเค เดี๋ยวเรารูทก่อนได้ไหมอะ เนี่ย เห็นไหม มันคืออะไรไม่รู้ อ่ะ ยังไงต่อ ไหนอ่านซิ The cook must master script เออ ช่างมันเถอะ ตอนนี้ไม่ว่า อาสามีตอนนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ Baby don't forget to unthaw the meat okay ก็คือทำหน้าที่เป็นภรรยาด้วยการบอกสามีว่า อย่าลืมเอาเนื้อไปอุ่นจ้า สามีก็บอกว่า เออ รู้แล้ว ดิฉันจะรอดไหมทุกคน คือเราอ่ะเป็นคนไม่ชอบเวลาฆ่าพวกไอตัวที่มันอยู่ในน้ำเลยเนี่ยเห็นไหมมันว่ายว่าย เนี่ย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 ไอพวกไซเรนพวกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ชอบมากๆมันดุมากๆเลยแล้วเราอ่ะแบบ จะไม่เก่งมากๆกับการที่พวกมันอ่ะลงมาแบบ มาฆ่าเราอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เก่งมากๆเลย โอ้ย เออเราแบบไม่เก่งมากๆอ่ะก็เลยแบบไม่ชอบเล่นในน้ำเลยมากๆ สามีก็ยังทำอุปกรณ์ในการทำครัวต่อไป ทุกคนอย่าโกรธนะมันจะมีเสียงเข้าบ้างอะไรบ้าง หลักๆแล้วก็คือ นั่นแหละสามีทำกับข้าวอยู่นี่ไงหน้าที่ภรรยาที่ดีต้องเล่นเกม ในขณะที่สามีอ่ะ ทำกับข้าวเธอยุคนี้มัน ยุคไหนแล้วหืม มันยุคปีสองพันยี่สิบแล้วเธอ It's not true that every girl have to do
Can't help wondering what that accomplished, if anything.
the kitchen.
Time to see Udalryk.
สามีหันมามองเลย I love you baby. จุ๊บจุ๊บ Gotta go. Gotta keep it real. Gotta go. โอเคไปจ้า ไปจ้ามีใครแกล้งตายอยู่แถวนี้ปะจ้าอ่ะปังห้ามญาติแป๊บหนึ่งอืมไป ก็คือเราเอาดาบไปคืนศพของน้องชายของอ่ายาวก็คืออากิเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เราจะไปหายาวนะจ๊ะ ยาว ยาว เออ ชื่อแบบนอร์ดิกนิดนึงอ่ะ เราจะไปหาเขา ถามว่ามีโรชทำไมไม่ขับโรช ทำไมไม่ขี่โรชใช่ไหม เพราะว่าเราขี้เกียจ What happening? What happening? ไปจ้า เฮ้ยยาว Are you okay, baby? I'm right here. โอ้ยติดติด I am it.
Why'd you do it?
What
I.
What's going on?
What is this?
Udalryk. The voices commanded him to poke out his eye.
โอ้ย
What? Why'd you do it?
Such was the will of the gods. A sacrifice for Aki.
What did the gods want? Exactly. Do you remember?
อืม
What did they tell you?
อืม I believe no God.
They were angry. A voice said, "You vile wretch, you didn't help Aki, and now you failed to sail out to beg his forgiveness.
เออ เอ้ย
Poke out your eye, suffer, and regret the evil you've wrought."
โอ้
When did the gods speak to you? Right after I left?
Shortly after, sleep came over me, so I lay down. 'Twas then they revealed their will to me.
อืม
You always asleep when they speak to you?
Always.
What do you see then? Do they try to summon you anywhere specific?
อืม
My old home. They command me to light torches,
อืม อืม
then speak from the shadows.
Ooh. Speaks from the shadow. Have you seen them?
The gods ever show you their form, or are they always just a shadow?
อืม อืม
Once I steeled myself, gathered my courage, and in my dream made my torch.
อ่า ทำไมอ่ะ
The gods speak from the shadows, you said. Is that why you don't?
In my dreams, at times I see their form.
To see the gods is a great honor.
เออ
Maybe with more light in your house, you'd see them when you're awake as well.
เออเออ ทุกคน สามีกับมีเลือกแล้วว่า
Lesser men are unworthy. They cannot gaze upon their faces.
เรา ต้องทำยังไง เราต้องทำยังไง เราต้องไปใช่ไหม ไปละบาย